น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่องดวงใจเสน่หา EP 9 ภายในห้องฉุกเฉิน คนภายในห้องพยายามที่จะยื้อชีวิตคนที่นอนไม่ได้สติบนเตียงอย่างสุดความสามารถ โดยภายนอกห้องนั้น คุณหญิงแคทเธอรีนที่เป็นลมไปหลายรอบ นั่งร้องไห้อย่างหนักภายในอ้อมกอดของสามีสุดที่รักไรอัน และแมทธิวที่ยืนตาแดงก่ำอยู่เช่นกัน คุณคะ อเล็กจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า คุณไม่ต้องห่วง อเล็กได้หมอฝีมือดีที่สุดมารักษา ผมเชื่อว่าลูกชายของเราต้องปลอดภัย ไรอันเอ่ยปลอบ ทั้งที่ภายในใจก็รุ่มร้อนไม่แพ้กัน เป็นเพราะฉันแท้ๆเลย ถ้าฉันไม่บังคับลูกให้กลับมาทานข้าวด้วย อเล็กก็คงไม่ พูดไม่ทันจบ คุณหญิงก็ร้องไห้โฮมาอีกครั้งด้วยความเสียใจ ไม่เป็นไรนะคุณ ไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้น คุณต้องเข้มแข็งเอาไว้ อเล็กตื่นขึ้นมาเห็นคุณในสภาพนี้ แกจะไม่สบายใจเสียเปล่าๆ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ในที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดลง ประตูห้องฉุกเฉินถูกเปิดออกมา ลูกชายผมเป็นยังไงบ้างครับ ไรอันถามด้วยความร้อนใจ โดยโอบกอดภรรยาสุดที่รักไว้ด้วย ลูกชายคุณพ้นขีดอันตรายแล้วครับ เพียงแต่ว่าผมอยากให้คุณเตรียมใจไว้บ้าง ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงนี้เขาไม่ฟื้นขึ้นมา อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นเจ้าชายนิทราครับ คุณหมอพูดจบ คุณหญิงก็เป็นลมล้มพับไปในอ้อมแขนของสามีทันที คุณ คุณหมอที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยเรียกพยาบาลมาช่วยดูแลคุณหญิง ส่วนไรอันที่โอบประคองภรรยาเอาไว้ น้ำตาของลูกผู้ชายไหลลงมาทันที เช่นเดียวกับแมทธิวที่ยืนนิ่งเหมือนคนไร้สติ และแล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริง อเล็กต้องนอนเป็นเจ้าชายนิทรา โดยคุณหมอก็ไม่สามารถระบุได้ว่าชายหนุ่มจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ คนรอบข้างได้แต่ดูแลจนสุดความสามารถ โดยทุกคนแวะเวียนมาคุยเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้ชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ได้ฟัง เสมือนว่าชายหนุ่มได้ยินสิ่งที่พวกเขาเล่าโดยไม่ย่อท้อตามคำแนะนำของคุณหมอ โดยเรื่องทั้งหมดถูกปิดเป็นความลับ ภายในห้องทำงานของผู้บริหารสูงสุด เรื่องที่เกิดขึ้นสืบถึงตัวการหรือยัง ไรอันเอ่ยถามลูกน้องคนสนิทด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ครับ เป็นฝีมือบริษัทที่ประมูลการก่อสร้างที่เพิ่งเกิดเรื่องขึ้น และโดนทางเราฟ้องล้มละลายครับ จัดการให้เรียบร้อย ฉันต้องไม่ได้ยินชื่อตระกูลนี้อีกเป็นครั้งที่สอง ได้ครับนาย ลูกน้องหนุ่มรับคำสั่งพร้อมไว้อาลัยให้กับตระกูลนี้ที่บังอาจมาแตะต้องหัวใจของเจ้านาย ไปได้แล้ว จบคำลูกน้องก็รีบออกไปจัดการเรื่องที่ได้รับมอบหมายโดยเร็ว ไรอันนั่งมองรูปภาพที่ใส่กรอบตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานอย่างเหม่อลอย ภายในกรอบรูปนั้นเต็มไปด้วยความรักและรอยยิ้มของคนทั้งสาม พ่อแม่และลูก น้ำตาลูกผู้ชายไหลลงมาจากดวงตาคม ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วนอย่างเงียบงัน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ช่วงบ่ายภายในร้านให้เช่าและสั่งตัดชุดครุย พร้อมถ่ายรูปครบวงจร หญิงสาวสวยเซ็กซี่ยืนมองตัวเองภายใต้ชุดครุย บ่งบอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะถึงเวลาสำคัญ เวลาแห่งความภาคภูมิใจ ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จแล้ว แพรวนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้อยู่คอยแสดงความยินดีกับเธอ และใครอีกคนหนึ่งที่เธอยังคงรักษาสัญญาคอยเขาตลอดมา ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะหายไปจากชีวิตเธอเลย ตั้งแต่วันสุดท้ายที่ได้ร่ำลากัน ไม่มีแม้แต่โทรศัพท์กลับมา ทั้งๆที่เธอพยายามติดต่อกลับไป ข้อความหรือจดหมายใดๆเลยก็ไม่มี ยายแพรว ยายแพรว เป็นอะไรไปน่ะ ฉันเรียกตั้งนาน สีตาเดินมาเขย่าแขนเพื่อนสาวที่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบ มัวแต่ยืนเหม่อลอย โทษที ฉันมัวแต่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ อยากให้ท่านอยู่เห็นความสำเร็จของฉันในวันนี้ โธ่ ยายแพรว ฉันเชื่อว่าท่านกำลังยิ้มอย่างภาคภูมิใจอยู่บนสวรรค์แน่นอน หญิงสาวรับคำ พร้อมหญิงสาวน่ารักคนหนึ่งเดินเข้ามาภายในร้าน พี่แพรว พี่ตา ขอโทษที่มาช้านะคะ รถติดมาก ไม่ช้าจ้ะ นี่พี่กับยายแพรวก็เพิ่งแต่งหน้าเสร็จ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ สตูว่างแล้ว ช่างภาพออกมาตามสองสาว พร้อมแล้วค่ะ สีตาหันไปบอกช่างภาพ แล้วหันมาชวนสองสาวพี่น้อง เข้าไปข้างในกันเถอะ ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงในการเก็บภาพในมุมต่างๆ แล้วก็ต้องมานั่งเลือกภาพที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุด แต่บางครั้งอีกสองคนก็ทำหน้าตลกหรือไม่สวยบ้าง เป็นอันว่าภาพนั้นตกไปไม่เข้ารอบ หน้าร้านเช่าชุดครุย สามสาวมายืนตกลงกันว่าจะไปหาอะไรกินกันดี ระหว่างยืนรอเจ้ามืออาหารมื้อนี้มารับ ว่าไงคิดได้ยัง สีตาเอ่ยถามอีกครั้ง พี่ตา น้องแพรอยากกินทุกอย่างเลยค่ะ มีเจ้ามือเลี้ยงทั้งที ตัวแค่นี้จะกินสักเท่าไหร่กันเชียว สีตาพูดพลางมองรูปร่างผอมเพรียวของน้องแพร ยายตาไม่รู้อะไรเสียแล้ว เห็นอย่างนี้ ผู้ชายบึกบึนสามคนยังยอมแพ้เลย แพรวเอ่ยล้อน้องสาว โธ่พี่แพรวอย่าขายกันสิคะ แล้วทั้งสามก็อดหัวเราะออกมาพร้อมกันไม่ได้ หัวเราะอะไรกันหรือครับสาวๆ เจ้ามือมื้ออาหารมื้อนี้ขับรถมาจอดเทียบที่สามสาวยืนอยู่ พร้อมลดกระจกลงทักทายสามสาว พี่กวินสวัสดีค่ะ พี่กวินสวัสดีค่ะ สองสาวพี่น้องพูดทักทายแล้วเข้ามานั่งในรถที่มีสีตามานั่งข้างหน้าคนขับเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะพี่หมอ สีตาทักทายพร้อมยิ้มให้กับคนขับรถที่นั่งข้างๆ ที่หันมาส่งยิ้มนิดๆมาให้ สวัสดีครับทุกคน ชายหนุ่มทักทายพร้อมเคลื่อนรถออกเดินทาง ว่าไงครับ ตกลงจะไปร้านไหนกัน ชายหนุ่มหนึ่งเดียวภายในรถเอ่ยถาม ยังเลยค่ะพี่หมอ ใช่ค่ะพี่กวิน พี่กวินพอที่จะมีร้านแนะนำไหมคะ แพรวถาม อาหารทะเลดีไหม ขับรถไปกลับก็ไม่ดึกนัก แถมได้บรรยากาศดีด้วย ชายหนุ่มเสนอ ดีเลยค่ะ น้องแพรเห็นด้วย แพรตอบอย่างอารมณ์ดี แพรวเห็นด้วยค่ะ แพรวส่งยิ้มออกมา ส่วนชายหนุ่มหันสายตามามองหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆ อย่างขอความเห็น เมื่อสบเข้ากับสายตาคมนั้น สีตาหลบสายตานั้นด้วยความเขินทันที รู้แล้วยังจะมาถามอีก สีตาพูดอุบอิบให้พอแค่เธอและหมอหนุ่มได้ยิน ทำมาเป็นถามทั้งที่รู้ว่าเราชอบอาหารทะเล สีตาบ่นในใจ ส่วนชายหนุ่มที่เห็นปากอิ่มสวยของหญิงสาวบ่นขมุบขมิบอยู่ ก็ได้แต่ส่ายหน้าเบาๆอย่างอารมณ์ดี แล้วตั้งใจขับรถต่อไป ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ชายหนุ่มก็พาสามสาวมาถึงที่หมาย ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ติดกับทะเล มีชายหาดให้เดินเล่น ผู้คนไม่พลุกพล่าน เป็นที่ถูกใจของสามสาวมาก ว้าว สวยมากเลยค่ะ แพรพูดอย่างตื่นเต้น แล้วเดินลงไปที่ชายหาดทันที บรรยากาศดีมากเลย ใช่ไหมยายตา ใช่ แถมอาหารก็อร่อยด้วย สีตาพูดขึ้น นั่นแน่ พี่กวินพามาล่ะสิ แพรวส่งสายตาล้อเลียนมายังเพื่อนสาว ก็ใช่ สีตาตอบอย่างขัดเขิน เฮ้อ อิจฉาคนมีแฟนแถวนี้จริงๆ แพรวพูดเสียงดังอย่างลอยๆ ทำให้สีตายิ่งเขินหนักเข้าไปอีก พอดีกับที่ชายหนุ่มเดินมาสมทบ พี่จองโต๊ะหน้าสุดไว้แล้ว แล้วก็สั่งอาหารเผื่อทุกคนแล้วด้วย ชายหนุ่มพูดจบก็เดินนำสองสาวไปที่โต๊ะทันที ทั้งสามนั่งมองบรรยากาศที่สวยงามอย่างรื่นรมย์ สักพักอาหารก็ทยอยนำมาเสิร์ฟ แพรจึงลงไปตามน้องแพรที่ชายหาด น่าทานจังเลยค่ะพี่กวิน น้องแพรมองอาหารบนโต๊ะด้วยแววตาเป็นประกาย เก็บอาการหน่อยเถอะแพร รู้หรอกว่าน่าทาน แพรวแซวน้องสาว โธ่พี่แพรว ตามสบายเลยครับ มื้อนี้ไม่อั้น ชายหนุ่มบอกด้วยแววตาใจดี ใช่ เต็มที่เลยน้องแพร โชว์ฝีมือให้พี่หมอได้เห็นเลย สีตาสนับสนุน งั้นแพรไม่เกรงใจแล้วนะคะ พูดจบ น้องแพรก็เริ่มจัดการอาหารตรงหน้าทันที ทั้งสามที่เหลือได้แต่อมยิ้มและเริ่มทานกัน บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสุข จนทั้งสามทานกันจนอิ่มแล้ว เหลือแต่น้องแพรคนเดียวที่ยังนั่งทานอยู่ อะไรกัน อิ่มกันแล้วหรือคะ น้องแพรเงยหน้าจากจานกุ้งเผา ที่หม่อมคนเดียวเป็นจานที่สามแล้ว สีตาที่นั่งมองน้องแพรอย่างไม่เชื่อสายตา ไม่ไหวแล้วล่ะ น้องแพร เนี่ยพี่ตาจะกลิ้งแทนเดินกลับแล้วล่ะค่ะ สีตาบอกอย่างขำๆ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าผู้ชายสามคนยังอาย แพรวเอ่ยยิ้มยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกครับ น้องแพรตัวเล็กนิดเดียวเอง กินเยอะๆเลยครับ ใช่ค่ะ น้องแพรอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโต มีก็แต่พี่กวินคนเดียวที่ตาถึง น้องแพรวยิ้มตาหยีแล้วก้มหน้าแกะกุ้งทานต่ออย่างอารมณ์ดี เมื่อกุ้งเผาจานที่ห้าหมดไป น้องแพรก็ขอยอมแพ้ เธออิ่มแล้วจริงๆ แน่ใจนะครับว่าอิ่มแล้ว ชายหนุ่มถามด้วยความเป็นห่วง เฮ้อ อิ่มแปร่เลยค่ะพี่วิน ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เพิ่งจะ5 โมงเย็นเอง เดินเล่นย่อยอาหารกันก่อนดีไหมครับ แดดก็ไม่แรงแล้ว ชายหนุ่มเสนอ ก็ดีค่ะ ไปยายแพรไปเดินเล่นกัน ว่าแล้วสองสาวพี่น้องก็ชวนกันเดินออกไป สีตาทำท่าจะเดินออกไปด้วย ก็ถูกมือหนาคว้าข้อมือไว้ สีตาหันมามองหน้าคนที่คว้ามือเธอไว้ด้วยความสงสัย ชายหนุ่มไม่ตอบ แต่ลุกขึ้นยืนจับมือเรียวของสีตา เดินไปฝั่งตรงกันข้ามกับที่แพรและแพรวเดินไป เอ๊ะ ทำไมไม่ไปทางเดียวกันล่ะคะ สีตาถามอย่างสงสัย ชายหนุ่มที่เดินจับมือเคียงข้างกับหญิงสาว หันมามองสบสายตาคนด้านข้างอย่างสื่อความหมาย คุณไม่รู้จริงๆหรือว่าทำไม สีตาเห็นสายตาพราวระยับนั้น หัวใจก็เต้นแรง แต่ก็ไม่ยอมหลบสายตาที่ประสานกัน ถ้าพี่หมอไม่บอกแล้วตาจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ตาไม่ได้เข้าไปนั่งในใจพี่หมอสักหน่อยถึงจะรู้ พูดจบสีตาก็ละสายตาจากสายตาคมคู่นั้น และมาสนใจวิวชายหาดด้านหน้าแทน ชายหนุ่มที่ยังคงมองหญิงสาวอยู่ตลอด มุมปากก็ยกยิ้มขึ้นนิดๆ รั้งมือเรียวของหญิงสาวไว้ ให้หยุดเดินแล้วหันหน้ามาสบตากันอีกครั้ง น่าน้อยใจจริงๆ พี่อุตส่าห์ให้ตามานั่งในใจพี่ตั้งนานแล้ว กลับไม่รู้ใจพี่ ว่าอยากอยู่กับตาสองต่อสอง แล้วก็จะได้ทำอะไรต่ออะไรด้วยกัน ไม่มีคนมาคอยขัดจังหวะ สิตาอายจนหน้าแดงตั้งแต่ประโยคแรกแล้ว แต่ก็ต้องเขินอายมากขึ้นไปอีกกับประโยคชวนคิดมากของชายหนุ่มตรงหน้า พี่หมอ นี่พี่หมอกลายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ สิตาพูดเอ็ดชายหนุ่มเสียงดังแก้เขิน นั่นสินะ ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม มองอาการเขินอายของหญิงสาวตรงหน้าอย่างชอบใจ ไม่พูดกับพี่หมอแล้ว ไหนว่าจะเดินเล่นกันไงคะ ไปค่ะ พูดจบ สิตาก็ละสายตาจากชายหนุ่ม และเป็นฝ่ายออกแรงดึงฝ่ามือหนาของชายหนุ่มให้เดินตามมา ทางด้านสองสาวพี่น้องที่เดินเล่นด้วยความเพลิดเพลิน บรรยากาศดีจังเลยค่ะพี่แพรว ไว้ว่างๆเราค่อยมากันอีกนะคะ ได้สิ ไว้เราค่อยมาพักค้างคืนกัน แพรวพูด พร้อมหันไปมองโรงแรมหรูที่อยู่ติดกับชายหาด ที่เธอและน้องสาวกำลังเดินผ่าน ในจังหวะนั้นเอง สายตาของหญิงสาวก็ได้สะดุดกับแผ่นหลังของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนหันหลังให้ กำลังยืนคุยกับชาวต่างชาติด้วยกัน บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรม หญิงสาวหยุดเดินทันทีแล้วจ้องมองแผงหลังนั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว น้ำตาที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนค่อยๆไหลออกมาอย่างช้าๆ แพรที่เดินเดินอยู่เห็นพี่สาวหยุดเดินจึงหันไปมอง ที่ตอนนี้ยืนนิ่งหน้าซีดเผือดน้ำตานองหน้าอยู่ ก็รีบเดินเข้ามาหาพร้อมเอ่ยเรียก พี่แพรวเป็นอะไรไปคะร้องไห้ทำไม แพรถามอย่างร้อนใจ ฝ่ายแพรวที่ถูกน้องสาวเรียกก็ได้สติหันกลับมามองน้องสาว แพร พี่เห็น พูดพลางหญิงสาวก็หันกลับไปมองแผ่นหลังของผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แต่คนคนนั้นก็ได้หายไปจากบริเวณนั้นเสียแล้ว แพรที่มองตามสายตาพี่สาวก็ไม่พบอะไร พี่แพรวเห็นอะไรคะ แพรถามพร้อมเอื้อมมือมาเช็ดน้ำตาของพี่สาว ไม่มีอะไรหรอกแพร พี่คงตาฝาดไป หญิงสาวพยายามเรียกสติตัวเองกลับมา เพื่อไม่ให้น้องสาวต้องกังวลใจ น้องแพรที่ได้ฟังก็ไม่เซ้าซี้พี่สาวอีก แม้จะยังสงสัยก็ตาม พี่ว่าเรากลับกันเถอะ ป่านนี้พี่กวินกับยายตาคงรอเราอยู่แล้ว แพรบอกน้องสาวแล้วทั้งคู่ก็เดินย้อนกลับมา โดยมีสายตาคู่หนึ่งมองตามหญิงสาวทั้งคู่จนลับสายตาไป ตั้งแต่นั่งรถกลับมาจนถึงบ้าน แพรวก็นั่งจมอยู่กับความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนนี้ที่นาฬิกาบอกเวลาอีก10 นาทีเที่ยงคืน หญิงสาวก็ยังสลัดแผ่นหลังที่คุ้นตานั้นออกจากสมองไม่ได้เลย คุณอเล็ก แพรวคิดถึงคุณค่ะ แพรวโง่มากใช่ไหมคะที่ยังคงรอคอยคุณอยู่เสมอ หญิงสาวพูด พลางมือเรียวยกขึ้นมาจับสร้อยคอที่ชายหนุ่มฝากมาให้กับแมทธิวในวันที่2ที่เธอกลับมาเรียน เพราะสร้อยเส้นนี้ที่ทำให้เธอรอดพ้นเงื้อมมือของปราณ เพราะมีสัญญาณติดตามตัวอยู่ในเพชรเม็ดเล็กๆนี้ น้ำตาใสๆไหลมาอีกครั้ง จากนั้นหญิงสาวก็ล้มตัวลงนอน พยายามข่มตานอนแล้วหลับไป วันรุ่งขึ้น วันนี้หญิงสาวตื่นสาย เพราะเมื่อคืนกว่าจะข่มตานอนหลับได้ก็เลื่องเลยเข้าวันใหม่แล้ว หญิงสาวเดินลงมาด้านล่าง เจอกับแพรที่นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ เมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาก็วางสายหันมายิ้มให้ทันที พี่แพรวหิวหรือยังคะ แพรอุ่นกับข้าวไว้ให้แล้วนะคะ โทษทีนะแพร พี่นอนดึกก็เลยตื่นสายไปหน่อย ขอบใจมากจ้ะ หญิงสาวเดินมานั่งใกล้ๆน้องสาวด้วยขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้า พี่แพรวเพราะเรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะ แพรกลั้นใจถามพี่สาวถึงเหตุการณ์เมื่อวาน แพรวหันมามองหน้าน้องสาวที่ส่งสายตาเป็นห่วงมาให้ เรื่องราวผ่านมา2 ปีแล้ว แต่หญิงสาวก็เก็บความลับเรื่องข้อตกลงระหว่างเธอกับอเล็กเอาไว้ ไม่ได้เล่าให้น้องสาวฟัง แค่เธอกับสิตาเท่านั้นที่รู้ความจริงในเรื่องนี้ แพรจึงรู้แค่ว่าอเล็กเป็นเจ้านายของเธอในสายงานการถ่ายแบบและคบกันช่วงหนึ่งก่อนที่เขาจะหายไป ใช่ เมื่อวานพี่เห็นคนคนหนึ่งที่มองจากด้านหลังเหมือนเขาคนนั้นมาก หญิงสาวตัดสินใจเล่าให้น้องสาวฟัง พี่แพรวยังรักคุณอเล็กอยู่ใช่ไหมคะ แพรถามพี่สาวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใช่ พี่หลงรักเขา ถึงแม้ว่าพี่จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดยังไงกับพี่ พูดจบ หญิงสาวก็คิดถึงค่ำคืนที่เธอจะสารภาพรักกับเขา และสายเรียกเข้าวันนั้นที่เขียนว่าแคทเธอรีนที่รัก แล้วถ้าวันหนึ่งเขากลับมาหาพี่อีกครั้ง พี่แพรวจะมีความสุขใช่ไหมคะ หญิงสาวส่งยิ้มให้น้องสาวด้วยแววตาเอ็นดู ถ้าเขาไม่มีพันธะใดๆและเราใจตรงกัน แต่มันคงจะไม่มีวันนั้น หญิงสาวพูดเสียงแผ่วยังนึกถึงชื่อแคทเธอรีนอยู่ แต่พี่ก็ยังรอเขานี่คะ นั่นสินะ หรือว่าพี่ควรจะตัดใจเสียที ไม่ได้นะคะ แพรเอ่ยค้านเสียงดัง จนหญิงสาวต้องหันมามองน้องสาวด้วยความแปลกใจ เผื่อบางทีเขาก็ยังรักษาสัญญาที่ให้อยู่ แต่อาจมีความจำเป็นบางอย่างที่มาหาพี่แพรวไม่ได้ แพรเอ่ยแก้ตัวพร้อมให้เหตุผล หญิงสาวยิ้มให้น้องสาว ขอบใจแพรมากนะ เอาเป็นว่าพี่จะให้โอกาสรอเขาอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ดีไหม ดีค่ะ แพรตอบรับอย่างตื่นเต้นแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อพี่สาวลุกขึ้นไปทานอาหาร เกือบไปแล้วเกือบโดนพี่แพรวสงสัยแล้วเชียว แพรบ่นในใจ จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรไปคุยเรื่องที่คุยค้างกันไว้เมื่อกี้กับพี่สีตา จบ EP 9 โปรดติดตามตอนจบได้ใน EP 10 ขอบคุณค่ะ